แสนลำไพนั่งอยู่คนเดียวครับ อ๋อ เล่นติ๊กต็อก เบิ่งยูทูบพร้อม แหม เฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดหยังนี่นะ ฮะ
นั่งเฝ้าเครื่อง
คือได้สำบายแท้ คือเบิ่ง มีฮอดติ๊กต็อก โอ้ คือสำบายแท้ เป็นอะไร เฮ็ดหยังอยู่เนี่ย เฝ้าเครื่องเฮ็ดหยังนี่แม่
เครื่องสูบน้ำ
บ่ เป็นหยัง น้ำมันเป็นหยัง
น้ำมันขังข้าว
อ๋อ
จากข้าว
อันนี้ข้าวพันธุ์หยังแม่
พันธุ์เตี้ยแดง
ข้าวเตี้ยแดง เป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว โอ้ ปลูกข้าวเหนียว
กข 22 ค่ะ
กข 22 ครับ จักไร่นี่
อย่างละ 3 ไร่
อย่างละ 3 ไร่ครับ กข 22 อันนี้ข้าวเตี้ยแดงครับ โอ้ สำบายแท้เนาะ นั่งเฝ้าเล่นติ๊กต็อกพร้อม โอ้ โอเค ไปแล้ว ไปแล้วแม่ ไปแล้ว